สวัสดีค่ะ ร้านจรัญรุ่งเรือง สองศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ วันนี้เป็นวันดีอีกแล้วนะคะ ได้จัดส่งรถอิซากิ สองเจ็ดสาม ตู้แอร์ ไปพร้อมกับหางตัดหญ้าขนาดเมตรยี่สิบนะคะ เมื่อรถถึงแล้วลูกค้าก็ได้ทำการ test รถนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงงานต่อไปของลูกค้านะคะ รถคันนี้เป็นรถเก่านอกนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงจากทางร้านเองนะคะ เป็นตู้แอร์ทางเราได้ทำการเช็คระบบแอร์ให้แล้วนะคะ เย็นฉ่ำชุ่มใจไปพร้อมกับวิทยุฟังเพลงเพราะๆขณะทำงานได้เลยค่ะ รถทุกคันก่อนจะนำส่งมอบถึงมือลูกค้า ช่างของทางร้านจรัญรุ่งเรือง สองศูนย์หนึ่งห้า ได้ทำการตรวจเช็คระบบการทำงานของรถ ระบบของเหลว ล้างขัดสีให้เรียบร้อย ก่อนออกทุกครั้ง ขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ กลับมาซื้อรถไถจากทางร้านจรัญรุ่งเรือง สองศูนย์หนึ่งห้า ซ้ำอีกคัน ขอให้ลูกค้าใช้รถไถเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ
ถ้ามีดวงจันทร์ก็ต้องมีดาว ถ้ามีหน้าร้อนมันก็ต้องมีหน้าหนาว และฉันก็แค่อยากให้ใจเธอมีฉันบ้างได้เปล่า ถ้าเรามีกันเธอจะไม่เหงา ถ้าเธอมีใครฉันก็คงไม่สู้เขา ถ้าโอเคแค่อยากให้เธอบอกกันเบาๆ ถ้าเธอมีใจก็แลกกันไว้จะได้เปล่า ถ้ามีดวงจันทร์ก็ต้องมีดาว ถ้ามีหน้าร้อนมันก็ต้องมีหน้าหนาว และฉันก็แค่อยากให้ใจเธอมีฉันบ้างได้เปล่า